สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมารีวิวเจ้านี่ครับนี่ก็คือเอ่อเป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับในที่สูงนะครับตัวนี้นะครับด้ามเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเอ่อเป็นหัวกรรไกรตัดกิ่งนะครับอ่านะครับแล้วก็ด้ามนะครับด้ามจับนี่คีบแข็งแรงนะครับมีตัวเอ่อน่าจะเป็นยาง พี วี ซี จับไว้จับนุ่มมือเลยนะครับผมนี่อ่าแล้วก็มีตัวล็อกนะครับนี่ตัว safety นะครับเวลาเราที่เราใช้งานเสร็จ เราก็ล็อกไว้อย่างนี้นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะไม่เกิดอันตรายนะครับสามารถ safety เราได้เป็นอย่างดีนะครับนี่เราใช้นะครับเราก็ปลดล็อกนี่ครับนี่การใช้งานนะครับความยาวตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับอ่า บวกลบนิดหน่อยนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรการใช้งานก็จากที่เราเคยตัดกิ่งไม้สูงๆไม่ถึงนะครับอันนี้ก็ใช้เลยตัดง่ายๆนะครับนี่
นี่ตัดไปเลยตัดให้ดูนะครับนี่ไง นี่ ง่ายเลยทีนี้ นี่ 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 ง่ายเลยนะครับอ่ะเอาหนึ่งสองสามนี่นะครับนะครับหนึ่งสองสามนี่ ครับอะไรที่รกๆตัดยากๆที่เราเคยตัดไม่ถึงนะครับตัดเลยนี่เห็นไหมครับ นี่นี่ครับง่ายไหม นี่ดูนะครับอ่ะหนึ่งสองสาม นี่อ่ะนี่ปุ๊บมาเดี๋ยวนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสองสามนี่ ครับ นี่กิ่งไม้แห้งหนึ่งสองสามนี่ มานี่ดูอันใหญ่เลยนะนี่อันใหญ่เนี่ยสุด นี่สุดไกลๆเลยดูว่าจะเข้าไหม ดูนะครับว่าจะเข้าไหมนี่ยังไงเข้าไหมสบายมาก นี่ นี่ นี่นะอันใหญ่เลยนะหนึ่งสองสาม อ่ะออกแรงหน่อยนะครับเออสบายมากนะครับ อ่าอ่าก็จะโล่งอย่างนี้เลย
นะครับการใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวเลยนะครับนี่ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับผมก็ได้ปักตะกร้าไว้ที่ด้านล่างนี้แล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปนะครับสั่งซื้อนะครับกดเข้าไปดูก่อนก็ได้นะครับที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับใช้งานง่ายนะครับ วัสดุก็แข็งแรงทนทานนะครับผมจริงๆแล้วตัวนี้ผมใช้งานก็มาระยะหนึ่งแล้วนะครับก็พักหนึ่งแล้วถ้าไม่ดีจริงก็ไม่เอามารีวิวนะครับอันนี้มันดีนะครับสะดวกนะครับผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะครับง่ายๆไม่ต้องปีนขึ้นไปตัดนะครับตัดง่ายๆเลยเนี่ยถึงเนี่ยอย่างเงี้ยถึงถึงสบายนะครับเนี่ยผมตัดให้ดูอีกรอบนึงหนึ่งสองสาม อ่ะนะครับง่ายมากนะครับก็สนใจก็อย่าลืมครับสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างครับผม